ณศักดิ์ครับ ลงยาแดงนะฮะเส้นนี้มือสองนะฮะเป็นเลสหลุดจำนำนะครับ ขนาด4บาท เลสหลุดจำนำเลื่อนสมณศักดิ์ขนาด4บาทสภาพดีเลยครับสภาพสวยนะฮะสภาพสวย อาจจะใช้งานมาบ้างนะครับแต่สภาพยังสวยนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังนะฮะดูโดยรวมก่อนนะฮะเดี๋ยวจะซูมให้ดูชัดๆเลยนะครับ สภาพสวยนะฮะสภาพสวย ครับมาดูครับ สายตึงนะฮะอันนี้ถือว่าสายตึง อาจจะมีรอยขีดข่วนมากนะครับตามการใช้งานแต่ถือว่าสายตึงนะครับ สายตึงนะฮะ สายตึงตึงแน่นๆเลยนะครับเส้นนี้ ตึงตึงแน่นๆเลยนะครับตะขอดีครับ ตะขอถือว่าดีเลยครับไม่ง้างมากนะฮะ ไม่ง้างมากแต่บิดนิดหน่อยฮะบิดนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับแต่ว่าถือว่ายังดีครับ ถือว่ายังดี สายตึงนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้ายาโอเคนะครับไม่มีแตกไม่มีหลุดไม่มีร่อนนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหลุดไม่มีร่อนมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็อาจจะโดนเหงื่อบ้างนะครับ เป็นสีดำๆขออนุญาตซูมนิดหนึ่งครับโดนเหงื่อบ้างนะครับเลขประจำตัวเลสนะครับ6324เลขประจำตัวเลสนะครับ6324นะครับด้านหลังอาจจะมีรอย นิดหน่อยฮะตามการใช้งานนะครับ รอยอาจจะเป็นสีค้ำๆหน่อยอาจจะโดนเหงื่อบ้างนะครับ ถือว่ายังสวยฮะ สวยดีฮะเส้นนี้ มาดูด้านหน้าครับโอ้ ยาสวยเลยครับ สียังสดใสอยู่นะครับ พันยศก็โอเคครับสวยครับมาดูขนไก่ด้านนี้ครับ ขนไก่ด้านนี้ก็ ถือว่าโดนแผ่วๆนะฮะโดนแผ่วๆโดนแผ่วๆนะครับ จมูกก็ หน้าหลวงพ่อโดนนิดหน่อยฮะรูปนิดหน่อยนะฮะไม่ถึงกับ เน้นหนักมากนะฮะโดนนิดหน่อยเองนะครับ โอเคสันขอบก็มีรอยถลอกนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ นิดหน่อยตามการใช้งาน มาดูด้านนี้นะครับ นิดหน่อย สันขอบก็นิดหน่อยนะฮะตามการใช้งานเลสมือสองนะครับโค้ดรูปดาวชัดเจนนะครับ โอเค เลสเลื่อนสมณศักดิ์นะครับลงยาแดงขนาด4บาทนะครับเส้นนี้ มีกล่องด้วยนะครับมีกล่องให้เรียบร้อย นะครับมีกล่องให้ด้วยนะครับ มีกล่องให้เรียบร้อยนะครับกล่อง ขอเปิดราคาที่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ลงยาแดงปี 2559 นะฮะ สร้างในวาระเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อรวยนะครับขอเปิดราคาที่ 18,000 บาทครับ ขนาด4บาทนะครับขอเปิดราคาที่ 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาทถ้าชอบพิมพ์ปิดได้เลยครับ เลื่อนสมณศักดิ์ลงยาแดงนะครับขนาด4บาท สร้างในวาระเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2559 นะครับ ขอเปิดราคาที่ 18,000 บาท ถ้าชอบพิมพ์ปิดได้เลยนะครับ 18,000 บาทเท่านั้น หรือว่ายังดูรูปไม่ชัดเจนนะครับ ขอ รูปได้ทาง inbox นะครับ ขอรูปได้ทาง inbox ได้เลยนะครับเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2559 นะครับเป็นเลทมือ2นะครับ เลทมือ2หลุดจำนำนะครับ ขนาด4บาท นะครับเปิดราคาที่ 18,000 บาท นะฮะถ้าชอบพิมพ์ปิดได้เลยครับ ชอบพิมพ์ปิดได้เลย หรืออยากได้ส่วนลดหนักๆนะฮะส่วนลดหนักๆจัดเต็ม หนักๆจัดเต็มทัก inbox เลยครับ หนักๆจัดเต็มทัก inbox มาได้เลยนะครับวันนี้พ่อค้าจัดเต็มให้ทุกเส้นเลยครับ วันนี้พ่อค้าจัดเต็มให้ทุกเส้นเลยนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ลงยาแดงผ่านไปนะครับเส้นนี้ มีกล่องให้ด้วยนะครับ มีกล่องให้ด้วยนะครับเส้นนี้ เส้นสุดท้ายครับผมของวันนี้นะครับ เส้นสุดท้ายของวันนี้นะในการไลฟ์สดตอน